เกิดเหตุจับแพะนะที่สภ.อรัญประเทศนะจ๊ะจังหวัดสระแก้ว ตอนแรกเลยเนี่ยก็โอ้โห เจอศพป้าบัวผันทิ้งที่บ่อใช่ป่ะหลังโรงเรียน ก็ไปก็วันที่สิบสองเจอศพวันที่สิบสามสามี ลุงปัญญามาแบบรับสารภาพว่าเป็นคนเมาแล้วก็แบบว่าทำร้ายป้าบัวผัน แต่พอช่องแปดสื่อมวลชนลงพื้นที่แล้วไปเจอกล้องวงจรปิด คดีพลิกค่ะ เป็นแก๊งนะคะ เยาวชนลูกตำรวจหนึ่งในนั้นมีลูกตำรวจด้วยที่ชื่อเชนนะคะ ก็มีทั้งหมดนะคะห้าคนนะ เออ แล้วก็อายุน้อยๆสิบสาม สิบสี่ อย่างมากสิบหก ทั้งห้าคนนี่ก่อเหตุนะคะ ก็คือ เจอป้าบัวผันแล้วก็ลงไปลุมกระทืบ ตอนแรกแกล้งไปแหย่แล้วก็ลากตัวไปขึ้นรถป้าก็ดิ้นรนนะ ลงจากรถก็ยังไปอุ้มแล้วก็ทำร้ายแล้วก่อนลงบ่อเนี่ย เห็นมีช่องนึงไปสัมภาษณ์แบบว่ายังทุบตีเขาแล้วก็ค่อยโยนลงก็คือทำร้ายอุ้มฆ่าแล้วก็อำพรางคดี แล้วก็เอารถไปล้าง เออ คือก่อเหตุด้วยความโหดเหี้ยมแล้วก็ใจเย็นมากเลยสำหรับเยาวชนนี้นะ เออ นอกจากทำร้ายแล้วเนี่ยยังจะแบบ อำพรางศพอะไรสารพัดอีก แล้ว สามีที่เดินไปรับสารภาพเนี่ย กับตำรวจเนี่ยเดินไปรับสารภาพเลยเนี่ย ถูกบังคับมาหรือเปล่า แล้วก็มีข่าวว่าตำรวจก็ก็มานะ ลงพื้นที่ให้กับเยาวชนนะ บ้านทั้งห้าคนเนี่ย เออ ก็มาลงพื้นที่นะ เหมือนจะรู้แหละว่า รู้อยู่แล้วแหละว่าห้าคนเนี่ย เป็นฆาตกร เพราะอะไรรู้ไหม จังหวัดมันเล็กๆอย่างนั้น แล้วลูกตัวเองอ่ะ หนึ่งในนั้นก็เป็นลูกตำรวจนะ ตำรวจสายสืบด้วย เขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าไปทำอะไรเด็กกลับบ้านกี่โมงวันนั้นเนี่ย เออ แล้วเด็กทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้เรียนหนังสือ แล้วก็มีช่องหนึ่งก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้านอยู่ อยู่หลังหนึ่งเขาบอกว่า บางวันก็เอามีดมาไล่ฟันคนที่สี่แยกนะจ๊ะ อืม ร้อนอะไรหรือเปล่า เนี่ย ก็เลยเกิดเหตุฉาว ฉันว่านะ ควรที่จะแก้กฎหมายให้เยาวชนเนี่ย รับโทษเท่าผู้ใหญ่เลย สิบสอง ก็ถือว่าไม่เป็นเยาวชนนี่ก่อเหตุเนี่ยลูกตำรวจอายุ สิบสาม นะ แก๊งเนี้ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรอะเนี่ย เออ เด็กแสบทั่วประเทศไทย แล้วเด็กพวกนี้ก่อเหตุนี้ไม่มีความผิดนะ อย่างมากเข้าสถานพินิจไม่นานก็ปล่อยออกมาแล้ว อันนี้คือภัยสังคมชัดๆเลยนะเนี่ย แล้วการเป็นลูกตำรวจ คือทางตำรวจต้องตั้งคณะกรรมการสอบด้วยนะ เรื่องนี้สะเทือนสตช.ในยุคบิ๊กต่อนะ ต้องตั้งคณะกรรมการสอบด้วยว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จะอ้างว่าไม่รู้ว่าลูกตัวเองไปก่อเหตุนี่เป็นไปไม่ได้ ไม่รู้เลยเหรอว่าลูกตัวเองกลับบ้านเวลากี่โมง เป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยดูหนังซีรีส์ญี่ปุ่นซีรีส์เกาหลีไหม ลูกกระทำผิด ญาติพี่น้องกระทำผิด เราก็ต้องจับกลุ่มทำตามหน้าที่ เพราะว่าเราคือตำรวจเราไม่ใช่พ่อของฆาตกร ที่จะไปช่วยเขาอำพรางคดี จิตสำนึกความเป็นตำรวจนะมีไหม อย่างในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ให้ครอบครัวเกี่ยวข้องกับอาชญากรนะ ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้นี่นะ ต้องลาออกนะ เกาหลีเหมือนกัน คือเขาจะปลูกฝังในเรื่องราวของจิตสำนึก คือเขาจะแรงอ่ะเออ ก็ต้องแบบยื่นใบลาออกกันเลย อันนี้นี่แบบสั่งสอนลูกยังไงเนี่ย เราก็ไม่เรียนหนังสือทั้งห้าคนพอไปถาม เออแต่ละคนนะว่ารู้ไหมว่าเด็กมีพฤติกรรมแบบนี้ ญาติก็บอกไม่รู้ ไม่รู้เลยเหรอว่าไปแว้นรถแล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้าน เอ้ย สั่งสอนเด็กยังไงเนี่ย แล้วก็โดยเฉพาะลูกตำรวจอ่ะ เป็นตำรวจจับกุมคนร้ายเป็นสายสืบเนี่ย แต่ไม่มีปัญญาสอนลูก เออ เอ้า เอ้า สังคมไทย แถมช่วยอำพราง แถมดูเหมือนว่าตอนนี้เขาตั้งข้อสงสัยนะว่าช่วยอำพรางคดีหรือเปล่า ทำไมจะไม่รู้